สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าจากอดีต กับผมผู้ที่จะพาทุกท่าน ย้อนเวลาเดินทางกลับไปสัมผัสเรื่องราวอันน่าทึ่งของคนและเหตุการณ์ในอดีต ที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวหนังสือแห้งๆในแบบเรียน แต่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา ความรู้สึก และการตัดสินใจที่พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์มาจนถึงทุกวันนี้ เอาละครับ ลองหลับตาแล้วนึกภาพตามผมนะครับ ทุ่งข้าวสีทองอร่ามกว้างไกลสุดลูกหูลูกตา ในคูคลองข้างๆ ก็มีฝูงปลาแหวกว่ายอย่างอิสระเสรี ผู้คนยิ้มแย้มแจ่มใส ค้าขายกันอย่างคึกคัก ไม่ต้องเสียภาษีผ่านด่านให้ยุ่งยากใจ ใครมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ ก็สามารถเดินไปสั่นกระดิ่งที่หน้าประตูวัง เพื่อร้องทุกข์กับพระราชาได้โดยตรง คุ้นๆไหมครับ ประโยคอมตะที่ว่า ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว มันก้องอยู่ในหัวใจของคนไทยมาหลายร้อยปี เป็นเหมือนภาพในอุดมคติของแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์และสงบสุข และภาพทั้งหมดนี้ถูกสลักสลาเอาไว้ด้วยน้ำมือและวิสัยทัศน์ของบุรุษผู้หนึ่ง บุรุษที่ได้รับการขนานนามว่า มหาราช พระองค์แรกแห่งอาณาจักรสยาม พ่อขุนรามคำแหงมหาราช วันนี้เราจะไม่ได้มาท่องจำกันว่า พระองค์ทรงทำอะไรบ้าง แต่เราจะมาเจาะลึกกันถึงเรื่องราวของพระองค์ครับ เรื่องราวของเจ้าชายนักรบผู้หาญกล้า กษัตริย์นักปกครองผู้เปี่ยมเมตตา และมหาบุรุษผู้สร้างนวัตกรรมที่เปลี่ยนโลกของคนไทยไปตลอดกาล ถ้าพร้อมแล้วปรับคลื่นเสียงให้ดี หาที่นั่งสบายๆ แล้วร่วมเดินทางย้อนกลับไปสู่ศตวรรษที่ 18 ณ ดินแดนที่ชื่อว่า Sukhothai พร้อมกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับวีรกรรมของพ่อขุนรามคำแหง เราต้องเข้าใจบริบทของโลกในยุคนั้นก่อนครับ ลองจินตนาการถึงดินแดนอุษาคเนย์ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 18 หรือราวๆคริสตศตวรรษที่ 13 มันเป็นยุคแห่งความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ครับ มหาอำนาจเดิมอย่างอาณาจักรขอมที่เคยแผ่อิทธิพลครอบคลุมดินแดนแถบนี้มานานหลายร้อยปี มีศูนย์กลางที่นครธมอันเกรียงไกรกำลังเริ่มเสื่อมอำนาจลงเหมือนดวงตะวันที่คล้อยต่ำ แสงสุดท้ายของความรุ่งโรจน์ยังคงสาดส่องอยู่ แต่ความแข็งแกร่งจากภายในเริ่มผุกร่อน การก่อสร้างปราสาทหินขนาดมหึมาที่ต่อเนื่องยาวนาน ได้บั่นทอนทรัพยากรและกำลังคนไปมหาศาล ขณะเดียวกันที่ปลายขอบฟ้าทางเหนือ มีพยัคฆ์ร้ายตัวใหม่กำลังปรากฏกายขึ้น นั่นคือจักรวรรดิมองโก ภายใต้การนำของเจงกิสข่านและทายาทของพระองค์ กองทัพม้ามองโกที่ได้ชื่อว่าโหดเหี้ยมและไร้เทียมคานที่สุดในปฐพีกำลังแผ่ขยายอำนาจลงมาทางใต้ราวกับพายุคลั่ง อาณาจักรต่างๆ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ต่างต้องเลือกว่าจะยอมสวามิภักดิ์หรือจะถูกบดขยี้ให้สิ้นซาก นี่คือภัยคุกคามระดับโลกที่ทุกอาณาจักรในแถบนี้ต้องเผชิญ ท่ามกลางสุญญากาศทางอำนาจที่ขอมทิ้งไว้ และเงาของมองโกที่ทาบทับลงมา กลุ่มคนไทยที่กระจัดกระจายอยู่ตามเมืองต่างๆ ก็เริ่มสั่งสมกำลังและสร้างอัตลักษณ์ของตนเองขึ้นมาครับ มีเมืองเล็กเมืองน้อยของชาวไทยผุดขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแคว้นพะเยาของพญางำเมือง หรือแคว้นล้านนาที่กำลังก่อร่างสร้างตัวโดยพญามันมาย และที่เมือง Sukhothai ซึ่งเดิมทีเป็นเมืองหน้าด่านสำคัญของขอม ก็มีวีรบุรุษชาวไทยสองสหายปรากฏกายขึ้น พ่อขุนบางกลางหาว และพ่อขุนผาเมือง ทั้งสองพระองค์ได้รวบรวมไพร่พลชาวไทย ขับไล่อิทธิพลของขอมออกไปจาก Sukhothai ได้สำเร็จ และสถาปนาอาณาจักร Sukhothai ขึ้นเป็นราชธานีแห่งใหม่ของชาวไทย พ่อขุนบางกลางหาวได้ประกอบพิธีราชาภิเษกขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์พระร่วง ทรงพระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิต นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่าง อาณาจักร Sukhothai ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว และในราชสำนักของกษัตริย์ผู้ก่อตั้งพระองค์นี้เอง ก็ได้มีพระราชโอรสองค์หนึ่งประสูติขึ้น เจ้าชายน้อย ผู้ซึ่งในขณะนั้นยังไม่มีใครล่วงรู้ได้ว่า พระองค์จะกลายเป็นผู้จารึกหน้าประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของอาณาจักร พระนามดั้งเดิมของพระองค์คือ ราม ชีวิตในวัยเยาว์ของเจ้าชายราม คงไม่ต่างจากเจ้าชายในยุคนั้นมากนัก พระองค์ต้องทรงศึกษาศิลปะการต่อสู้ การขี่ม้า ฟันดาบ การใช้สภาวุธต่างๆ ควบคู่ไปกับการเรียนรู้ด้านการปกครองและศาสนา Sukhothai ในยุคก่อตั้งยังเป็นอาณาจักรเล็กๆ ที่ต้องเผชิญกับศึกสงครามรอบด้าน การเป็นเจ้าชายจึงไม่ได้หมายถึงการใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย แต่หมายถึงการเตรียมพร้อมที่จะปกป้องบ้านเมืองอยู่เสมอ และแล้วเหตุการณ์ที่เป็นบททดสอบครั้งสำคัญของเจ้าชายรามก็มาถึงครับ เป็นเหตุการณ์ที่ถูกบันทึกไว้ในศิลาจารึกลักษณ์ที่หนึ่งอย่างชัดเจนแจ่มแจ้ง ราวกับจะประกาศให้โลกรู้ถึงกำเนิดของวีรบุรุษ ขณะนั้นเจ้าชายรามมีพระชนมายุเพียง 19 พรรษา ขุนสามชน เจ้าเมืองชอด ซึ่งสันนิษฐานว่าอาจจะอยู่แถบแม่สอดในปัจจุบัน ได้ยกทัพใหญ่มาตีเมืองตาก ซึ่งเป็นเมืองหน้าด่านสำคัญของ Sukhothai พ่อขุนศรีอินทราทิต พระราชบิดาจึงทรงนำทัพหลวงออกไปรับศึกด้วยพระองค์เอง ลองจินตนาการถึงภาพสนามรบในยุคนั้นนะครับ เสียงกลองศึกดังกึกก้อง ฝุ่นตลบกบอวน เสียงโห่ร้องและเสียงอาวุธกระทบกันดังสนั่นหวั่นไหว ช้างศึกของทั้งสองฝ่ายพุ่งเข้าปะทะกันอย่างดุเดือด ในจังหวะหนึ่ง ช้างทรงของพ่อขุนศรีอินทราทิตเกิดเสียทีให้กับช้างของขุนสามชน และเริ่มถอยร่นอย่างไม่เป็นขบวน สถานการณ์ในตอนนั้นเรียกได้ว่าวิกฤตอย่างยิ่งครับ ไพร่พลของ Sukhothai เมื่อเห็นว่าช้างทรงของพระราชาแตกพ่าย ก็เริ่มเสียขวัญและกำลังจะหนีทัพ ในวินาทีแห่งความเป็นความตายนั่นเองครับ เจ้าชายราม ผู้ซึ่งติดตามพระราชบิดาไปในสงครามครั้งนั้นด้วย ทอดพระเนตรเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด แทนที่พระองค์จะทรงหวาดกลัวหรือคิดหนีเอาตัวรอด แต่สายเลือดนักรบในกายกลับลุกโชนขึ้นมา พระองค์ตัดสินพระทัยทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด พ่อกูหนี ย่ายินดีแพ้ กูบ่หนี กูขี่ช้างเนกพล กูขับเข้าก่อนพ่อกู กูต่อช้างด้วยขุนสามชน นี่คือถ้อยคำจากศิลาจารึกครับ แปลเป็นภาษาง่ายๆก็คือ เมื่อพ่อของข้ากำลังจะหนีและยอมแพ้ ข้าไม่หนี ข้าควบช้างธงของข้าพุ่งเข้าไปข้างหน้าพ่อ ข้าเข้าทำยุทธหัตถีกับขุนสามชนด้วยตัวเอง เจ้าชายหนุ่มวัย 19 พรรษา ควบช้างธงชื่อ พลายเนกพล พุ่งทะยานฝ่าวงล้อมของข้าศึก เข้าไปโดยไม่เกรงกลัวต่อความตาย ตรงเข้าท้าชนช้างกับขุนสามชน ผู้นำทัพฝ่ายตรงข้ามแบบตัวต่อตัว การรบบนหลังช้าง หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ ยุทธหัตถี ถือเป็นการต่อสู้ที่มีเกียรติสูงสุดของกษัตริย์ และแม่ทัพในสมัยโบราณ เป็นการวัดกันทั้งฝีมือ ความกล้าหาญและพละกำลัง การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด และในที่สุดเจ้าชายรามก็ทรงมีชัย สามารถฟาดฟันจนช้างของขุนสามชนแตกพ่ายไป ทัพเมืองชอดเมื่อสิ้นแม่ทัพก็ระส่ำระสายและพ่ายแพ้ไปในที่สุด ชัยชนะในครั้งนี้ไม่เพียงแต่รักษาเมืองตากไว้ได้ แต่ยังกอบกู้สถานการณ์และขวัญกำลังใจของทัพ Sukhothai กลับคืนมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อเสร็จศึก พ่อขุนศรีอินทราทิตทรงภาคภูมิใจในความกล้าหาญของพระราชโอรสองค์นี้เป็นอย่างยิ่ง จึงพระราชทานนามใหม่ให้แก่พระองค์ว่า พระรามคำแหง ซึ่งแปลว่า พระรามผู้หาญกล้า หรือพระรามผู้แข็งแกร่ง เป็นไงครับท่านผู้ฟัง แค่เปิดตัวก็เท่ระเบิดแล้วใช่ไหมครับ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าในนิทาน แต่มันคือวีรกรรมที่สร้างตัวตนของพระองค์ขึ้นมา จากเจ้าชายธรรมดาธรรมดากลายเป็นวีรบุรุษสงครามในชั่วข้ามคืน ชื่อรามคำแหงไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่ได้มาจากการเอาชีวิตเข้าแลกในสนามรบ เพื่อปกป้องพระราชบิดาและแผ่นดินเกิด นี่คือจุดเริ่มต้นแห่งตำนานของมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ครับ หลังจากพ่อขุนศรีอินทราทิตสวรรคต พระเชษฐา พี่ชายของพ่อขุนรามคำแหง คือพ่อขุนบานเมือง ได้ขึ้นครองราชย์สืบต่อมา ซึ่งพ่อขุนรามคำแหงก็ได้ช่วยราชการแผ่นดินอย่างแข็งขัน จนกระทั่งพ่อขุนบานเมืองสวรรคต พ่อขุนรามคำแหงจึงได้เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์องค์ที่3แห่งอาณาจักร Sukhothai เมื่อขึ้นครองราชย์แล้ว สิ่งแรกที่พระองค์ทรงทำไม่ใช่การจับดาบออกไปรบราฆ่าฟัน เพื่อขยายอาณาเขตแต่เป็นการสร้างความมั่นคง จากภายในและภายนอกด้วยสติปัญญาและวิสัยทัศน์ที่เฉียบแหลม พันธมิตรสามกษัตริย์ การทูตเหนือกำลังทหาร พ่อขุนรามคำแหงตระหนักดีว่า Sukhothai เพียงลำพังอาจไม่แข็งแกร่งพอที่จะต่อกรกับมหาอำนาจรอบด้านได้ โดยเฉพาะภัยจากมองโกลที่กำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ทุกขณะ พระองค์จึงทรงใช้นโยบายการทูตเชิงรุก สร้างสัมพันธไมตรีกับผู้นำอาณาจักรไทยอื่น ๆ ที่กำลังเติบโตขึ้นมาเช่นกัน บุคคลสำคัญสองท่านที่กลายมาเป็นพระสหายร่วมสาบานของพระองค์คือพญามังรายแห่งอาณาจักรล้านนา และพญางำเมืองแห่งอาณาจักรพะเยา ทั้งสามพระองค์ต่างเป็นกษัตริย์หนุ่มที่มีวิสัยทัศน์ และต้องการสร้างความมั่นคงกับอาณาจักรของตนเอง ตำนานเล่าว่าทั้งสามกษัตริย์ได้กระทำพิธีสัตย์ปฏิญาณเป็นมิตรแท้ต่อกัน ณริมฝั่งแม่น้ำอิง บางตำราก็ว่าแม่น้ำยม กลายเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่งที่สุดของกลุ่มอาณาจักรไทยในยุคนั้น ลองนึกภาพตามนะครับ กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่สามพระองค์มานั่งสนทนา ปรึกษาหารือ และให้คำมั่นสัญญาว่าจะไม่รุกรานกัน จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันในยามยาก มันคือภาพของการเมืองที่ใช้สติปัญญามากกว่ากำลัง นี่คือสุดยอดแห่งการทูตเลยนะครับ พันธมิตรนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดครับ เพราะมันเป็นการสร้างกันชนทางตอนเหนือที่แข็งแกร่งทำให้ Sukhothai ไม่ต้องพะวงกับศึกด้านบน และสามารถทุ่มเททรัพยากรไปกับพัฒนาบ้านเมือง และขยายอิทธิพลไปทางทิศใต้และทิศตะวันตกได้สะดวกขึ้น ว่ากันว่าเมื่อพญามังรายจะทรงสร้างเมืองหลวงแห่งใหม่ คือนพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ ก็ได้เชิญพ่อขุนรามคำแหงและพญางำเมืองไปร่วมให้คำปรึกษาในการเลือกชัยภูมิด้วย นี่แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นอย่างแท้จริง พ่อปกครองลูก ปรัชญาการปกครองที่เข้าถึงหัวใจ ในขณะที่อาณาจักรอื่น ๆ ในยุคนั้นมักจะปกครองในระบอบเทวราชาที่กษัตริย์เปรียบเสมือนสมมุติเทพ อยู่ห่างไกลจากไพร่ฟ้าประชาชน แต่พ่อขุนรามคำแหงกลับทรงนำเสนอรูปแบบการปกครองที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง นั่นคือระบบปิตุลาธิปไตย หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า พ่อปกครองลูก แนวคิดนี้เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งมากครับ พระองค์ทรงวางตนเป็นพ่อขุน หรือพ่อของประชาชนทุกคนในอาณาจักร ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครองกับผู้ใต้ปกครอง จึงไม่ใช่เรื่องของเจ้านายกับบ่าวไพร่ แต่เป็นความสัมพันธ์ของพ่อกับลูกที่มีความรัก ความเมตตา และความเอาใจใส่เป็นพื้นฐาน และสัญลักษณ์ที่ชัดเจนที่สุดของปรัชญานี้ก็คือ กระดิ่งหน้าประตูวัง จารึกได้บันทึกไว้ว่า ในปากประตูมีกระดิ่งอันหนึ่งแขวนไว้หั่นไพร่ฟ้าหน้าปก กลางบ้านกลางเมือง มีถ้อยมีความ เจ็บท้องข้องใจ มันจะกล่าวถึงเจ้าถึงขุนบ่อไร้ ไปลั่นกระดิ่งอันท่านแขวนไว้ พ่อขุนรามคำแหงเจ้าเมืองได้ยิน เรียกไปถาม สวนความแก่มันด้วยซื่อ ไพร่ในเมือง Sukhothai นี้จึงชม นี่คือการปฏิวัติระบบยุติธรรมเลยนะครับ ลองคิดดูสิครับ ในยุคที่ชนชั้นทางสังคมมีความเหลื่อมล้ำสูง การที่ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง จะร้องเรียนเรื่องความไม่เป็นธรรมได้นั้น เป็นเรื่องที่ยากลำบากอย่างยิ่ง แต่ที่ Sukhothai ในรัชสมัยของพระองค์ ใครก็ตาม ไม่ว่าจะยากดีมีจน หากมีความเดือดร้อนก็แค่เดินไปที่หน้าวัง แล้วสั่นกระดิ่ง พระราชาจะเสด็จออกมารับฟัง และตัดสินคดีความให้ด้วยพระองค์เองอย่างเป็นธรรม การกระทำเช่นนี้มันส่งผลทางจิตวิทยามหาศาลครับ มันทำให้ประชาชนรู้สึกว่าพวกเขามีที่พึ่งพิง รู้สึกว่าผู้ปกครองห่วงใยในทุกสุขของพวกเขาจริง ๆ มันสร้างความไว้วางใจ และความจงรักภักดีที่ไม่ได้เกิดจากการบังคับ แต่เกิดจากความรู้สึกผูกพันจากใจจริง นี่คือเคล็ดลับที่ทำให้ Sukhothai ในยุคของพระองค์ มีความสงบสุขและมั่นคงจากภายใน เมื่อการเมืองภายในมั่นคง การทูตภายนอกราบรื่น พ่อขุนรามคำแหงก็ทรงมีเวลาและทรัพยากรอย่างเต็มที่ในการพัฒนาอาณาจักรให้เจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้าน จนอาจกล่าวได้ว่านี่คือยุคทองของ Sukhothai อย่างแท้จริง และความรุ่งเรืองนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่เกิดจากนโยบายและนวัตกรรมที่สำคัญหลายประการ เศรษฐกิจเสรี เปิดประตูสู่ความมั่งคั่ง ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ไม่ใช่แค่คำพูดสวยหรูครับ แต่มันคือผลลัพธ์ของนโยบายเศรษฐกิจที่ยอดเยี่ยม พระองค์ทรงให้ความสำคัญกับการเกษตรเป็นอย่างยิ่ง มีการสร้างระบบชลประทานที่ซับซ้อน เพื่อนำน้ำไปหล่อเลี้ยงไร่นา ที่รู้จักกันในชื่อสรีดพงษ์หรือทำนบพระร่วงทำให้ Sukhothai สามารถทำนาได้อย่างอุดมสมบูรณ์ตลอดทั้งปี แต่สิ่งที่ปฏิวัติวงการยิ่งกว่านั้น คือนโยบายการค้าเสรีครับ จารึกบอกว่าเจ้าเมืองบ่เอาโจกอบในไพร่ลู่ทาง แปลว่า พระราชาไม่เก็บภาษีผ่านด่านจากพ่อค้าที่เดินทางเข้ามาค้าขายใน Sukhothai ท่านผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับ ในยุคที่ทุกเมืองพยายามเก็บภาษีจากทุกอย่างเพื่อสร้างความมั่งคั่งให้ตัวเอง Sukhothai กลับประกาศตัวเป็นเขตการค้าเสรี พ่อค้าจากทุกสารทิศ ไม่ว่าจะมาจากทางเหนือ ทางใต้ หรือข้ามน้ำข้ามทะเลมา สามารถนำสินค้าเข้ามาขาย และซื้อสินค้ากลับไปได้ โดยไม่ต้องเสียภาษีผ่านทางเลยแม้แต่น้อย ผลลัพธ์คืออะไรครับ Sukhothai กลายเป็นศูนย์กลางการค้าที่คึกคักที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาค ตลาดที่เรียกว่าปะสานมาจากคำว่าบาซาในภาษาเปอร์เซีย เต็มไปด้วยผู้คนและสินค้าหลากหลายชนิด มีการแลกเปลี่ยนสินค้าสำคัญอย่างเครื่องเทศ ของป่า และที่สำคัญที่สุดคือ เครื่องสังคโลก ซึ่งเป็นเครื่องปั้นดินเผาคุณภาพสูงของ Sukhothai ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปไกลถึงจีน ญี่ปุ่น และตะวันออกกลาง นโยบายนี้แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ทางเศรษฐกิจที่ก้าวล้ำมาก พระองค์ทรงเข้าใจว่าความมั่งคั่งของอาณาจักรไม่ได้มาจากการขูดรีดภาษี แต่มาจากการส่งเสริมให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจ เมื่อการค้าเฟื่องฟู เงินทองไหลมาเทมา ประชาชนก็อยู่ดีกินดี อาณาจักรก็มั่งคั่งตามไปด้วยเอง ศาสนาและวัฒนธรรม รากฐานแห่งจิตใจ พ่อขุนรามคำแหงทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง พระองค์ได้ทรงอาราธนาพระเถระผู้แตกฉานในพระไตรปิฎกจากนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นศูนย์กลางของพุทธศาสนานิกายเถรวาทแบบลังกาวงศ์ในขณะนั้น ให้มาเผยแผ่คำสอนที่ Sukhothai การรับพุทธศาสนามาเป็นศาสนาหลักของอาณาจักรนั้น มีความหมายมากกว่าแค่เรื่องความเชื่อครับ พุทธศาสนาได้กลายเป็นเครื่องมือในการสร้างความเป็นปึกแผ่นให้กับสังคม วัดไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ประกอบพิธีกรรม แต่ยังเป็นศูนย์กลางการศึกษา เป็นโรงเรียนที่สอนทั้งหนังสือและหลักธรรมคำสอนกับประชาชน จารึกได้พรรณนาถึงภาพชาวเมือง Sukhothai ที่พร้อมใจกันไปทำบุญ ฟังธรรมในวันพระอย่างมีความสุข แสดงให้เห็นถึงสังคมที่มีศีลธรรม และมีความสงบร่มเย็น และแล้วเราก็มาถึงมรดกชิ้นที่สำคัญที่สุดที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และเป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถรับรู้เรื่องราวทั้งหมดนี้ได้ นั่นคือการประดิษฐ์อักษรไทย ก่อนหน้านี้ชนชาติไทยไม่มีตัวอักษรเป็นของตัวเอง เวลาจะจดบันทึกอะไร ก็ต้องหยิบยืมตัวอักษรขอม หรืออักษรมอญมาดัดแปลงใช้ ซึ่งมันไม่สามารถถ่ายทอดเสียงวรรณยุกต์ที่ซับซ้อนของภาษาไทยได้อย่างสมบูรณ์ พ่อขุนรามคำแหงตรงตระหนักถึงปัญหานี้ พระองค์ทรงเห็นว่าการที่ชาติจะมีเอกราช และมีอารยธรรมที่มั่นคงได้นั้นจำเป็นต้องมีภาษาเขียนเป็นของตัวเอง ในปีคศ 1826 พระองค์จึงได้ทรงประดิษฐ์ตัวอักษรชุดใหม่ขึ้นมา ที่เราเรียกว่า ลายสือไทย จารึกกล่าวว่าเมื่อก่อนลายสือไทยนี้บ่มี 1205 ศกปีแม่แม่ พ่อขุนรามคำแหงหาใคร่ใจในใจ และใส่ลายสือไทยนี้ ลายสือไทยนี้จึงมีเพื่อขุนผู้นั้นใส่ไว้ นี่คือการประกาศอิสรภาพทางวัฒนธรรมครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดครับ การมีตัวอักษรของตัวเอง หมายความว่า ชาว Sukhothai และชาวไทยทั้งมวล สามารถจดบันทึกประวัติศาสตร์ กฎหมาย วรรณคดี และองค์ความรู้ต่างๆ ด้วยภาษาของตนเองอย่างเต็มภาคภูมิ มันเป็นการสร้างอัตลักษณ์ร่วมที่แข็งแกร่งที่สุด เป็นสิ่งที่ผูกมัดผู้คนเข้าไว้ด้วยกันยิ่งกว่ากำแพงเมืองใด ๆ ศิลาจารึกหลักที่หนึ่งที่เราใช้อ้างอิงเรื่องราวทั้งหมดนี้ ก็คือหลักฐานชิ้นแรกสุดของการใช้ลายสือไทยนั่นเองครับ พ่อขุนรามคำแหงไม่เพียงแต่สร้างตัวอักษร แต่พระองค์ยังใช้มันเพื่อบันทึกเรื่องราวของพระองค์เอง เรื่องราวของอาณาจักร Sukhothai เพื่อบอกเล่าให้คนรุ่นหลังได้รับรู้ เป็นเหมือนแคปซูลกาลเวลาที่ส่งตรงมาถึงพวกเราในยุคปัจจุบัน ลองคิดดูสิครับท่านผู้ฟัง ถ้าไม่มีลายสือไทยในวันนั้น เรื่องราวของวีรกรรมการชนช้าง กระดิ่งหน้าวัง การค้าเสรี พันธมิตรสามกษัตริย์ อาจจะเลือนหายไปกับกาลเวลา หรืออาจจะถูกบิดเบือนไปในบันทึกของชาติอื่น แต่เพราะนวัตกรรมอันยิ่งใหญ่นี้ เราจึงได้ยินเสียงของพ่อขุนรามคำแหงก้องดังออกมาจากแผ่นหิน ข้ามผ่านกาลเวลากว่า 700 ปี มาจนถึงทุกวันนี้ ด้วยรากฐานที่มั่นคง ทั้งการเมือง การทหาร เศรษฐกิจ และวัฒนธรรม อาณาจักร Sukhothai ในรัชสมัยของพ่อขุนรามคำแหง จึงแผ่ขยายอิทธิพลออกไปอย่างกว้างขวางที่สุดในประวัติศาสตร์ จารึกได้บรรยายอาณาเขตในยุคนั้นไว้ว่า ทิศเหนือจรดเมืองแพร่ น่าน และหลวงพระบาง ทิศใต้จรดนครศรีธรรมราช ทิศตะวันตกจรดเมืองหงสาวดีในพม่า ทิศตะวันออกจรดแม่น้ำโขงไปถึงเวียงจันทร์และเวียงคำ นี่คือภาพของจักรวรรดิ Sukhothai ที่ยิ่งใหญ่ มีเมืองประเทศราชมากมายที่ยอมส่งเครื่องบรรณาการและสวามิภักดิ์ต่อพระองค์ แต่การขยายอำนาจของพ่อขุนรามคำแหงนั้นน่าสนใจมากครับ มันไม่ได้ใช้กำลังทหารเข้าห้ำหั่นเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการผสมผสานระหว่างแสนยานุภาพทางทหาร กับการเผยแผ่วัฒนธรรมและพระพุทธศาสนา เมืองหลายแห่งยอมอ่อนน้อมแต่โดยดี เพราะเลื่อมใสในพระบารมีและเห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองของ Sukhothai นอกจากการสร้างสัมพันธ์กับอาณาจักรเพื่อนบ้านแล้ว พ่อขุนรามคำแหงยังทรงมีสายพระเนตรที่ยาวไกลไปถึงมหาอำนาจที่แท้จริงของโลกในยุคนั้น นั่นก็คือ จีน ในราชวงศ์หยวนของชาวมองโก ภายใต้การปกครองของกุบไลคาน พระองค์ทรงเลือกที่จะไม่แข็งขืนต่ออำนาจของมองโก แต่ทรงใช้วิธีการทูตและการค้าในการสร้างความสัมพันธ์ มีหลักฐานว่าพ่อขุนรามคำแหงได้เสด็จเยือนประเทศจีนด้วยพระองค์เองถึง2 ครั้ง และได้ส่งคณะทูตนำเครื่องราชบรรณาการไปถวายจักรพรรดิจีนอย่างสม่ำเสมอ การกระทำเช่นนี้ฉลาดหลักแหลมอย่างยิ่งครับ ในทางปฏิบัติมันคือการยอมรับสถานะของจีนในฐานะพี่ใหญ่ ซึ่งช่วยป้องกันไม่ให้ Sukhothai ต้องเผชิญหน้ากับกองทัพมองโกโดยตรง แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นการเปิดประตูการค้าและการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีครั้งสำคัญ มีตำนานเล่าว่าในการเสด็จเยือนจีนครั้งนั้นเองที่พ่อขุนรามคำแหงได้ทรงนำช่างทำเครื่องปั้นดินเผาชาวจีนกลับมาด้วย ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เทคนิคการผลิตเครื่องสังคโลกของ Sukhothai พัฒนาไปอย่างก้าวกระโดด ความสัมพันธ์กับจีนจึงเป็นเหมือนการยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว คือได้ทั้งความปลอดภัยทางการเมืองและผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจไปพร้อมๆกัน แสดงให้เห็นถึงพระปรีชาสามารถในด้านการต่างประเทศที่มองการไกลอย่างแท้จริง
พ่อขุนรามคำแหงมหาราช สวรรคตราวปี พ.ศ. 1841 ทรงครองราชย์อยู่ประมาณ 20 ปี แม้จะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ยาวนานนัก แต่สิ่งที่พระองค์ได้สร้างสรรค์ไว้ให้กับอาณาจักร Sukhothai และชนชาติไทยนั้น ยิ่งใหญ่และยั่งยืนเกินกว่าจะวัดด้วยกรอบของเวลา หลังจากสิ้นรัชกาลของพระองค์ อำนาจของ Sukhothai ก็ค่อยๆ ลดน้อยถอยลง กษัตริย์องค์ต่อๆมา แม้จะมีบางพระองค์ที่ทรงพระปรีชาสามารถอย่างพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งลิไทย แต่ก็ไม่สามารถรักษาความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรไว้ได้ดังเดิม ในที่สุด Sukhothai ก็ค่อยๆ ถูกผนวกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรใหม่ ที่รุ่งเรืองขึ้นมาทางตอนใต้ นั่นคือกรุงศรีอยุธยา แต่ถึงแม้อาณาจักร Sukhothai จะล่มสลายไป แต่มรดกของพ่อขุนรามคำแหงไม่เคยจางหายไปไหนครับ ลายสือไทยที่พระองค์ทรงประดิษฐ์ได้รับการพัฒนาต่อยอด กลายเป็นรากฐานของตัวอักษรไทยที่เราใช้เขียน อ่าน พูดคุยกันอยู่ทุกวันนี้ นี่คือมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องได้ และยิ่งใหญ่ที่สุด แนวคิดการปกครองแบบพ่อปกครองลูก ได้กลายเป็นต้นแบบและอุดมคติของผู้ปกครองไทยในยุคต่อๆมา แม้รูปแบบจะเปลี่ยนไป แต่ภาพของกษัตริย์ผู้เปี่ยมด้วยทศพิธราชธรรม และทรงห่วงใยทุกสุขของราษฎร ยังคงเป็นภาพจำที่ฝังลึกอยู่ในสังคมไทย พระพุทธศาสนานิกายเถรวาทที่พระองค์ทรงวางรากฐานไว้ก็ได้กลายเป็นศาสนาหลักที่หล่อหลอมจิตใจและวิถีชีวิตของคนไทยมาจนถึงปัจจุบัน ภาพของยุคทองที่ในน้ำมีปลาในนามีข้าว กลายเป็นแรงบันดาลใจและความทรงจำร่วมของชาติ เป็นภาพของสังคมในอุดมคติที่คนไทยโหยหาและยึดถือเป็นแบบอย่าง เรื่องราวของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชที่เราได้ฟังกันมาทั้งหมดนี้ ส่วนใหญ่แล้วมาจากแหล่งข้อมูลที่สำคัญที่สุดเพียงชิ้นเดียว นั่นคือศิลาจารึกหลักที่หนึ่งในแวดวงวิชาการประวัติศาสตร์ ก็ต้องยอมรับว่ามีการถกเถียงกันอยู่บ้าง เกี่ยวกับความถูกต้องและอายุของศิลาจารึกหลักนี้ครับ มีนักวิชาการบางท่านตั้งข้อสังเกตว่าเนื้อหาบางส่วนหรือรูปแบบตัวอักษรอาจจะถูกสร้างหรือดัดแปลงขึ้นในยุคหลัง เช่นในสมัยรัตนโกสินทร์เพื่อสร้างประวัติศาสตร์ชาติไทยที่รุ่งโรจน์และมีที่มาที่ไปอันยาวนาน ซึ่งก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจและต้องศึกษาค้นคว้ากันต่อไปในเชิงลึก แต่ไม่ว่าข้อสรุปทางวิชาการจะเป็นอย่างไร สิ่งหนึ่งที่ไม่อาจปฏิเสธได้เลยก็คือ เรื่องราวของพ่อขุนรามคำแหง และภาพของกรุง Sukhothai ที่ปรากฏในจารึกนั้น ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณ และอัตลักษณ์ของความเป็นไทยไปแล้วอย่างสมบูรณ์ มันคือเรื่องราวของความกล้าหาญที่ลุกขึ้นสู้เพื่ออิสรภาพ มันคือเรื่องราวของสติปัญญาที่ใช้การทูตนำหน้าการทหาร มันคือเรื่องราวของความเมตตาที่ผู้ปกครองมีต่อประชาชนดั่งพ่อรักลูก มันคือเรื่องราวของวิสัยทัศน์ที่สร้างนวัตกรรม เปลี่ยนแปลงโลก และวางรากฐานให้คนรุ่นหลังไปอีกหลายร้อยปี เอาล่ะครับท่านผู้ฟัง หลังจากที่เราได้เดินทางย้อนเวลากลับไปสัมผัสชีวิตและยุคสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชกันอย่างเต็มอิ่มแล้ว ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามสั้นๆ ให้ทุกท่านได้ลองกลับไปขบคิดกันเล่นๆครับ ถ้าวันนี้มีกระดิ่งแขวนอยู่ที่หน้าทำเนียบรัฐบาล หรือหน้าศาลกลางจังหวัดของคุณ คุณจะเดินไปสั่นมันไหมครับ และเรื่องอะไรคือความเจ็บท้องของใจที่คุณอยากจะบอกเล่าให้พ่อขุนในยุคของเราได้รับฟังคำตอบของคำถามนี้อาจจะสะท้อนภาพสังคมที่เราเป็นอยู่ และสังคมที่เราอยากให้เป็นในอนาคตได้ดีที่สุดก็เป็นได้ สำหรับวันนี้เวลาของเรื่องเล่าจากอดีตก็ได้หมดลงแล้วครับ หวังว่าเรื่องราวของมหาราชพระองค์นี้จะสร้างแรงบันดาลใจ และให้แง่คิดดีๆ กับทุกท่านไม่มากก็น้อย กลับมาพบกับเรื่องราวสนุกๆ มันๆ และลึกซึ้งจากหน้าประวัติศาสตร์ได้ใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ